วัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Battlefield สองพันสามสิบสอง Mobile นั่นเองทุกผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือสงครามโลกนั่นเองนะครับชื่อเกมมันจะเหมือนเกมดังบน พี ซี ด้วยนั่นเองนะครับแต่เป็นคนละเกมกันนะเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมนั่นเองคุณผู้ชมครับเกมนี้เหมือนได้แรงบันดาลใจมาจาก Battlefield นะครับเอาชื่อมาแบบจัดเต็มเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ นี่ครับอาวุธเนาะ นี่การ reload นะ ถือว่าใช้ได้นะคือเกมนี้มันมีพวกเฮลิคอปเตอร์มีในส่วนของตัวเครื่องบินรบต่างๆให้เราได้ขับกันด้วยนะครับหรือแม้กระทั่ง ตัวรถถังแบบนี้นะครับก็มีให้ขับเช่นกันนะเนี่ยมีรถถังแบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่า ผู้เล่นปกตินะครับมันจะได้เล่นรถประมาณนี้ก่อนนะครับที่เหลือต้องทำการปลดล็อกรถเพิ่มเติมนะ นี่ครับเป็นสงครามเต็มรูปแบบเลยนะเอออย่างมันท่านผู้ชมครับแต่ที่เราเล่นส่วนใหญ่นะเราจะเล่นกับบอทนะครับ ไอ้สู้กันไป เราจะไปสู้อะไรเขาได้วะสู้กับรถถังเหรอ มันจะเวอร์วังไปหน่อยนะรถถังก็สู้กับรถถังนะครับนี่คืออันนี้แพ้อยู่แล้วนะคือมันไม่สามารถสู้กันได้ คือตอนที่เราเลือกครับจริงๆมันจะมีพวกอาวุธต่างๆนะครับที่เราสามารถปลดล็อกได้แล้วก็ ตัวรถถังนะครับถ้าเป็นสีเขียวเรายังไม่สามารถใช้ได้นะ เราต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ มาครับ นะไปครับเคลื่อนที่เอ้ย ภาพกราฟิกอะไรแบบโดยรวมถือใช้ได้เลยนะครับนะใครที่แบบชอบธีมสงครามโลกอะไรประมาณนี้นะ คือใช้ได้ถ้ามันออนไลน์ได้ด้วยคือจะเจ๋งมากนะครับ แล้วก็มีการยึดจุดนะ A B C อะไรแบบนี้นะครับโอ้ my god ตูมเข้าไป ตูมเข้าไปตูมเข้าไป เฮลิคอปเตอร์อย่างมันนะอย่างเดือดอะข้างบนอะอย่างเดือด ตูมไป ตูม
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center Force อะไรประมาณนี้นะ นะอะไรประมาณนั้นนะชื่อเกมอ่ะเขาตั้งมาแบบ Battlefield เลยนะครับคือมันเป็นเกมของจีนอะนะมันตั้งชื่อเป็นจีนนะครับพอแปลเป็นแล้ว Battlefield เลย <laughs> แปลกดีเหมือนกันนะ เอ่อเนี่ยสีเขียวเล่นได้แต่รถแบบนี้แล้วนะครับ อาวุธปืน ก็เลือกได้สองแบบนะ นะครับนี่ นี่โอ้ my god โอ้ my god ทหารไม่วิ่งให้เห็นเลยหรือไงวะเนี่ย <laughs> มีแต่สงครามแบบ เอารถถงรถถังเอาอะไรแบบนี้มาบวกกันเดียวเลยเฮ้ย เนี่ยล้างบางกันอย่างนี้เลยเหรอ คือเขาไม่แบบใช้คนมาแบบเฮ้ยมาสู้กับแบบเป็นคนแบบนี้บ้างเหรอ <laughs> มันเวอร์มากเลยนะ นี่ ดูดิ โอ้ สุดเจ๋งครับผม นี่ท่าวิ่งคือใช้ได้เลย สไลด์ได้ด้วยนี่คือใช่เลยนะ Call of Duty นะครับ แล้วก็ยังมีพอมีทหารบ้างเล็กน้อยนะ มาเจอหน่อย เฮ้ย เป็นหุ่นยนต์ว่ะ เป็น robot เดี๋ยว reload ก่อน โอ้ my god เฮ้ย มันเดือดเกินไปหรือเปล่าวะ โนนนนฐาน อันเมื่อกี้พวกเรานะครับนะ เมื่อกี้พวกเรา โอ้ my god ยังเดือดอะ โอ้โห เดี๋ยวเราไม่ต้องเลือกรถดีกว่านะครับ เราลงมาบวกแล้วเดี๋ยวเราแบบนี้ดีกว่า เราลงจากรถก็ได้ ถ้ามันเอารถมานะ เราไม่อยากได้รถนะครับ เราจะไปบวก อันนี้ฝั่งเรานะ ต้องเป็นแบบเออสีแดงๆนะ คือเฮลิคอปเตอร์ด้านบนแบบเยอะมากนะ มาแล้ว <laughs> คือเกินไปอะนะ เรายังไม่ได้ไปไหนเลยท่านผู้ชมครับเพิ่งเกิดอะจะไปอีกแล้วเหรอ โอ้ my god โอ้เรียบร้อย เฮลิคอปเตอร์แล้วก็ขับไม่ได้นะ จริงๆมันมีวิธีการปลดล็อกนะ เรากดแล้วก็รอนะครับแป๊บหนึ่ง แต่ผมขี้เกียจรอนะครับ แล้วก็เล่นกันไปเลยแบบนี้ ไปแบบนี้ก็ได้ อ่า อันนี้น่าชนะแล้วนะครับ คือแต้มอยู่ที่ประมาณสามร้อยนะ โดยประมาณนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะเราสามารถเลือกได้สอง map นะ ไอ้ map ขวาที่เราเล่นเมื่อกี้นะครับ เล่นเล่น map ซ้ายบ้างนะครับ อ่า จริงๆ map ขวากับ map ซ้ายมันตั้งไอ้ตัวเนี้ยได้ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เราสามารถเลือกนะครับในส่วนของตัวพวกรถถังเครื่องบินรบอะไรแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็แต้มนะครับ ได้ที่ หนึ่งพัน เนาะ อันนี้เดี๋ยวเอาแต้มสูงนิดนึงแล้วกัน อ่ะ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ เป็น สิบ วี เอส สิบ นะ เนี่ยครับ ชื่อเกมเป็น Battlefield นะครับ สองพันสามสิบสี่ นะครับ นี่ อันนี้นะครับ น่าจะได้บวกกันหน่อยนะ ตัวละครเป็นหุ่นยนต์แบบนี้นะ เป็นแบบไฮเทคเลย ภาพก็ใช้ได้อยู่นะ อันนี้ไม่น่าจะมีพวกรถถังอะไรนะครับ เป็นด่านที่บวกกันอย่างเดียวเลย ทำไมมันเรียบร้อยเร็วจังวะ <laughs> เฮ้ย เราเพิ่งวิ่งไปเองนะ นายจ๋า เราเพิ่งวิ่งไปเองนะ นายจ๋า ทำไมเราไปเร็วจังล่ะ ไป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  reload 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 ไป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  เอาหน่อย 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 โอ้ my god โดนกันอีกแล้วนะครับนะ โดนกันอีกแล้ว ไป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  โอ้ my god ไปไหนเฮ้ย อ่าโอ้ my god โดนกันอีกแล้ว <laughs> จะหงุดหงิดอะไรวะเนี่ยยิงเขาไม่ได้เลยนะครับนะ โห เรายังไม่ทันได้วิ่งไปไหนเลยนะครับ คือถ้าถามผมว่าแมปไหนมันกว่าแมปนู้นนะครับมันแบบมันมากแต่ว่าอย่างที่บอกนะ มันมันรุมมาต้มกันมากนะครับแมปนู้นอะ เอาไป โยนไป โยนไปตูมเข้าไป แบบนี้มันเป็นแบบเมืองที่แบบชิวๆอะนะ ถ้าชอบเราไปเล่นแบบนู้นดีกว่านะครับเราออกได้ไหม เออ นี่ครับออกแล้วเดี๋ยวเล่นแบบนี้นะครับเดี๋ยวไอตัวจำนวนเครื่องบินรบอะไรเนี้ยเอาให้น้อยหน่อย เอาแบบสิบสิบนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คือมันเซตบอทประมาณนี้นะครับก็คือ เซตได้ประมาณนี้ แล้วเราก็มาเล่นนะครับน่าจะมีตัวเฮลิคอปเตอร์น้อยหน่อยเพราะว่าเซตเป็น สอง สอง แล้วนะครับ เพราะไม่งั้นนะครับมันจะมีแบบเยอะมากนะอันนี้มีรถถังหนึ่งนะครับแล้วก็ ตัวเฮลิคอปเตอร์หนึ่งนะครับเนี่ยแบบนี้โอเคกว่า เอาเฮ้ยแล้วโดนอะไรเอ๊ะ ปาไป ปาไป <laughs> ไปแล้ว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 วิ่งครับวิ่ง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  วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งเข้าไปครับ วิ่งเข้าไปรถถังไม่ได้เยอะแบบเมื่อกี้นะมันจะมีศัตรูแบบเยอะกว่านะที่เป็นคนนะ อ๋อแต่ว่าข้อเสียเลยก็คือตัว เอช พี อ่ะ มันนี่นะ มันลดเร็วมากนะมันโดนนิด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 เรียบร้อยครับ respawn ใหม่ อาจจะหงุดหงิดเล็กน้อยนะครับ เนี่ยเรียบร้อยละ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเราเพิ่งเกิดเมื่อกี้อะนะ แล้วเราก็โดนเลยนะ สายเฮลิคอปเตอร์เลย <laughs> เอาไป เอาไป เออ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ โอเคเอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ